สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาด้วยการเล่น rov เนาะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว เมดสุดโหดกาลี ผู้ที่มีปืนกลติดมือสองร้อยนัดนั่นเองแพ้ชัวร์ทุกคนดู carry ห้าสี่คน โอ้ว้าวนั่นเราก็มาละโยนเกมแม่งเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ตาแรกเราจะมาโยนเกมนะครับ อ่า อันนี้มันน่าจะนานเนาะ อืม loading โอ้ยปวดหัว <laughs> ปวดหัวมาก carry สี่คน โอ้ my god ว้าว ว้าว ว้าวโอเค นานนิดนึงแหละ ไอแวนมันน่าจะไอที่เนี่ย ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะ โอเค เริ่มเกมแล้วทุกคน ไป เอ้า เอ๊ะ แป๊บนึงนะ เสียงเกม เสียงเกม เสียงเกมหาย เอ้า งง งงมาก งงไปไกลตาแตกเลย เสียงเกมหาย เอ้า งง งง โอเค สงสัยตอนนี้เราจะต้องเล่นแบบไม่มีเสียงเกมแล้วทุกคนจะจะอัดเสียงได้ไหมวะ ไม่มี เอ้า ตัวโล่ ตัวไหลทำโล่ ตัวโล่ทำไหลหยุด อย่าตามมา โอ้โห อยู่ข้างล่างนี่สี่คน บ้าไปแล้ว บ้าเปล่า อยู่ข้างล่างสี่คน อิโตโร่ โอ้โห เดินไวจังว่าโตโร่เนี่ย ไม่นะ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งศพ อาหารโดนลัดหมดเลยอ่ะซัมคิว เง่ ไปป้อมกลางดีกว่าทุกคน จะมาตีมังกรขาวก็ไม่ได้อ่ะ damage ไม่พอ mana ก็จะหมดอีก กาลีนี่เป็นตัวตีธรรมดาที่แรงมากเลยนะ เป็นตัวเวทที่ตีธรรมดาแรงโคตรๆเลย อย่าเข้ามาอีโตโร่ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว หยุด ทำอะไรก่อน ตะกี้ยืนทำอะไรก่อน งงมาก ยืนทำอะไร มานาเนาะมานาหมดไวแท้ บ๊อบฟ้า yes ได้ละได้บ๊อบฟ้าแล้ว กาลีฟาร์ม the series เราจะเอากาลีฟาร์ม แป๊บหนึ่งนะแวนกูไม่มี mana โว้ย กูขอ อู้ มาเร็ว เปิด ulti พวกปวก มันยืนทำอะไร มันยืนทำอะไรเอาทุกคน มันยืนทำอะไรอ่ะเสียงเกมก็หายเอา งงมากวันนี้มีแต่เรื่องงงงงงมากงงโคตรเลย เอา โอ้ยเหี้ย หยุด ลงมาเอ้า มาทำอะไร ขอแจมด้วยคน ขอแจมด้วยขอแจมด้วย มาเร็วมาเสียกแล้ว <laughs> ขอเสนอตอน <laughs> เสียงเกมหายเดอะซีรีส์ เดี๋ยวพอมีตังเราก็จะ ขอยขอยขอย โจมตี คลิ <laughs> กาลีคิเดอะซีรีส์มา นี่ทุกคนกาลีคิ กาลีเป็นตัวที่เล่นคิได้นะ แต่อย่าหาเล่นดีกว่า แต่ก็เนื่องจากทีมเราเป็น carry สี่คน มันโยนอยู่แล้ว เราก็โยนบ้าง อืม โอเค เราฆ่าไปสามคิมย่อมห้า ฉันพบสิ่งมีชีวิตน่าสงสัย อย่าเข้ามาแล้วออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าเข้ามาแล้วออกไปเดี๋ยวนี้ ตาย เอ้าไม่ตายงง งง งง กูงง เอางง ว่าแต่กาลีนี่เป็นตัวที่ออกคีได้ไหมเนี่ย อยากรู้ว่ากาลีออกคีได้ไหม อยากรู้มาก กาลีออกคีได้เปล่า เอ้ย กาลีออกคีได้ แต่ไม่รู้ออกดูเลือดได้เปล่า เชียร์ปัง ตันแล้วหนึ่ง เอ่อ เอะ แปะ เรียบร้อย ขอย เอ่อ โจมตีออกอีกอันเป็น คี พอออกคีเสร็จเราก็จะเอาตอบโต้แทงมานะทุกคน ตอบโต้แทงเสร็จ โบนัสการโจมตี เลนล่าง เงี้ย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  เงี้ยเงี้ยเลย ว่าไงแทวลูกรัก จี เอ็ม อุ้ย <laughs> อุ๊ฟ ตี ขี้พันห้า โอ้โห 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 ขี้ ขี้งงมาก เอาขี้ ว้าว กาลีขี้เดอะซีรีส์ ว้าว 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 ได้โปรด อย่า เออ นั่นแหละ ขอตีมังกรก่อน อีกตั้งสี่สิบสามวิมันก็จะเปลี่ยนร่างแล้ว ขอตีมังกรก่อน หยุดมังกร หยุด หยุด no อืม อีมังกรเวน มังกรเวนตะไลไฟลูก แตก เอื้อ สุดท้ายเราก็ตายอยู่ดี เอ่อ อีกหนึ่งพัน หนึ่งพันซื้อที่นี่เสร็จก็ออก ตอบโต้แทงนะทุกคน คอยช่วยเพื่อในเมื่อพวกมึงโยนเกมกันนี่จริงไหม ไม่ต้องช่วย ไม่คิดจะช่วย ไม่ช่วย มีปัญหา เก้านาทีละ โอเคเกิดแล้วทุกคน วันนี้เรามารีวิวกาลีแต่โดนเพื่อน แกง ใช่โดนแกงแกงหนักมากด้วย แกงแบบเปื่อยเลยอะเปื่อยจนแบบ สุกยิ่งกว่าสุกอีกอะงงมาก ขอหน่อย กลับมาเลย เออ โย ฟิกเกอร์ อีฮิ เชี่ย กระตุก ตัวโลออกไปแล้ว ตัวโลออกมากันป้อมแล้วตัวโล อุ้ย หนึ่งแผล คือก็ไม่กล้าบวกแล้วก็ไม่กล้าออกดูเลือดด้วย เราไม่รู้ว่ามันออกได้เปล่าแล้วกลัวเสียเงินด้วย Drop some money Drop some money เอออู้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  เรียบร้อย อีกเจ็ดร้อยบาทเราจะซื้อคีได้อีกอันนะทุกคน ฟีนิกซ์ หยุดอย่าตีป้อมเราหยุด ป้อมแตกหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เย้ คลิปตายหมดแล้ว เดี๋ยวป้อมเราก็จะแจกอีกป้อมอยู่แล้ว เย้ เย้ โอเคเกิดละ เอ <laughs> อู้ เกมนำนะเนี่ย ยี่สิบต่อสิบสี่ได้อยู่ ยืนทำอะไร ยืนทำอะไรกัน ฮะยืนทำอะไรกันงง บอกมายืนทำอะไรกัน เออ ฮึบ สิแตก งานออกแล้ว ฮิวฮิวก่อน ฮิวก่อน ฮู้เก็บตาย นี่อีกอันออกเราก็ซื้อ ตอบโต้แทง ฮิวก่อนเรามาฮิวกัน ตอบโต้แทงสองพันห้าสิบ ใช่เลยครับนะ สมุดกับโลกูดาวโอเค ต่อตับแตงหน่อย ต่อตับแตงหน่อย แป๊บหนึ่งนะขอฉันขอบัฟนะขอบคุณ <laughs> อืม คิคิคิแปะ เรียบร้อย ได้บัฟแดงมาแล้วบวกความแรงอ้าวเชี่ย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 ฟิกโกโย Drop some money. เชี่ยเงี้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 ยหนีเลยเงี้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 ยจะกลัวทำไมก่อน กลัวทำไมก่อน ถ้าเล่นเป็นคือฆ่ากูได้นะ ถ้าเล่นเป็นคือฆ่ากูได้นะ แต่กูก็ตายอยู่ดี <laughs> โอเคสามันฮะสามอันงงมาก งงโคตรเลยงงงงแบบงงเลยอะยับสามันนี่ drop some money ฮึ drop some money drop money drop some money yeah เดี๋ยวต่อไปเราก็จะออกจากเกราะใช่แล้วต่อไปเราจะออกจากเกราะเกมนำหรือเกมตามไม่ได้งง เออสรุปเกมนำหรือเกมตาม เกมนำแต่จะแพ้เขาคืออะไรงงมากกูอยู่คนเดียวไม่มาฆ่ากูเล่าเพื่อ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 อืมอืมกาลีแล้วทำไมต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นด้วยแวน เฮียฮิวฮิวฮิว ตรูป ครับสมณี ที่ป้อม ป้อมแตกแล้วสวย ตอบโต้แทงขาย โบนัสการโจมตีมา โอเค ฟินิก ฟินิกวิ่งเข้ามาตาย <laughs> ฟินิกลูก อยู่ๆฟินิกก็วิ่งเข้ามาตายอะไรวะงงเลย จะ อ้าวจบแล้วเหรอ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครอยากเล่นด้วยก็ add ได้นะ เดี๋ยวโชว์ เสียงเกมมาแล้วเสียงเกมมาแล้วเย่ ในที่สุดเสียงเกมก็มา แต่ก็ไม่มีเสียงเกมอยู่ดีอ่ะ ไม่มีอรรถรสเลยอ่ะ อ่าก็แป๊บนึงนะ เปิดเร็วๆ อืม อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะมีใครรู้บ้างคืออะไรอ่ะ อู้ เอ็ม วี พี ว้าว เอ็ม วี พี เย่ เฮ้เฮ้ ต่อ ไปเลยข้ามไปเลย ไปเลยหยุดเดี๋ยวนี้ อ่าฮะ ทำต่อ เพลงเพราะมาก ว้าว สามคนเลยเหรอ สามคนแต่ มีสาม สามคนแต่ก็ยังเออ สามคนแต่ก็ยังชนะอะไรวะงงงง อืมได้ละ เปิดใช้ก่อน อ่าน ใช้ อืม อืม อีกอันมา และก็ไปสู่โอ้เผื่อใครอยากเพิ่มเพื่อนนะครับ นี่ เพิ่มชื่อตามนี้ได้เลยเนี่ย เพิ่มชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นด้วยเนาะ ไปสุ่มใช่เราต้องไปสุ่ม ดวงดวงไม่น่าจะมีแต่สุ่มไว้เผื่อได้ จริงๆก็ไม่ได้หรอก อยู่นะ สามสองหนึ่ง ปังไหน บอกแล้วยังไงก็ไม่ได้ แหวนนักรบ บัตรพัน อืม แล้วก็พเนจร ไม่ ค้างเอาค้างค้างเอางงงง เกม เอา เออ นะครับเนจรมาโหลดนานแหละเออเดี๋ยวตัดภาพไปตอนโหลดเสร็จเลยมันนานนาน ดับสามัญนีดับมัน ดับสามัญนีดับ มัน ดับสามัญนี อ้าวได้แล้วเหรอเนี่ย อืมฮึ โอเค ก็อ่ะเพื่ออีกครั้งไม่มีใครดู ก็สำหรับคนที่อยากเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ย พิมพ์ชื่อตรงนี้ได้เลยเนาะ พิมพ์ชื่อได้เลย แล้วก็อีกอย่างถ้าผมจะเปลี่ยนชื่อตัวละครใน ถ้าผมจะเปลี่ยนชื่อในเกมก็จะแจ้งก่อนทุกครั้งนะครับ เออ มีรับ skin ฟรีอ่ะหนึ่ง สรุปกิจกรรมอันนี้ โอ้ skin แรดอ่ะ น่าสนใจ กด สุ่มไปอีกรอบปึ้งสองสี่ ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่เดิมเหมือนเดิม แยกการ์ด แยกการ์ดได้เปล่า แลกยังไงอ่ะ มาแลกยังไงการ์ดอ่ะ มาแลกยังไงครับ อืม เอ๊ะ อ๋อกดปิดเพื่อเข้าหน้ากิจกรรม แชร์แต่อยากได้อันเนี้ยอยากได้สามอันเนี้ย ยังไงอ่ะ หึ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันที่หนึ่งไอ้กบบวก ปีศาจ ไอ้ที่นี้ อันที่สองลิงบวกปีศาจปลาหมึก เอออันที่สามเป็นบ๊อบแดงบวกกับ ไอตัวด้วงกว่างคะเนี่ยลืมชื่อแล้วอะ แล้วก็บ๊อบฟ้ากับและชาทะเล ลึก โบลอสกับดักสเลเยอร์ อืมได้อยู่ แล้วก็ล็อกอินสิบวันอ่ะ เล่นห้าวีห้าได้อีกครั้งหนึ่ง ลุยสะสมสองวันได้ของ สำหรับอันนี้ที่ อืมสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็มารับของกิจกรรมในที่นี้ด้วยนะครับเล่นห้าวีห้าหรือหมดจัดระดับก็ได้สามครั้ง อันนี้ครอบครอง ไม่ ไม่มีทาง ที่เรามาแล้วนี่ทำอะไรได้บ้าง อ๋อโอเค อือฮึ อันนี้เหรอ และผู้พุ่งมั่น เพื่อ และประโยชน์เอามาเพื่อ อ่าโอเค กิจกรรมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่มารับชมใน rov ของผมในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ บาย